น้องพอเจอเห็ดสีขาว สวยมาก แต่กินไม่ได้นะครับ
อ๋อ มันสีขาวมันสวยจริงอะเนี่ย
สงสัยหมูป่ามาตั้งไว้ตรงนี้
ไม่ใช่ เห็ดมันงอกตามธรรมชาติ เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นต้นยางพาราเนี่ย เมื่อก่อนเราปลูกยางพาราใช่ไหมเนี่ย
เออ
แล้วเป็นหลุมของต้นยาง แล้วมันมีตอยางอยู่ แล้วมันเป็นเห็ดก็เลยมางอกนะครับ นี่มันเริ่มแก่แล้วเนี่ย เห็นไหมน้องพอเห็นไหมตรงนี้มาดูนี่ลูก
เห็นค่ะแม่
นี่
มันตรงนี้ของมันเริ่มแก่แล้วอ่ะ
นี่มันงอกหลายวันแล้วหนูสังเกตไหมนี่น้องพอ
เห็นนะแม่
อันนี้ดูต้นไม้งอกเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมต้นไม้งอกขึ้นมาเลย
เห็นค่ะแม่
งอกในเห็ดเลยหนูเห็นป่ะ
แม่หนูว่า
นี่เห็นไหมมันทะลุเห็ดมาเลยต้นนี้ดูสิครับ
เออ เออ จริงๆด้วย
สวยไหม
แม่ทำไมต้นไม้ทะลุเห็ดได้อ่ะ
มันงอกหลายวันแล้วนะเนี่ยแม่ว่า
แม่หนูว่าแล้วทำไมมันงอกมาตั้งแต่สมัยน้องพอเป็นทารกแล้วด้วย
ไม่ใช่ มันเพิ่งงอกสักประมาณเดือนหนึ่งมั้ง เนี่ยหนูเห็นไหมต้นหญ้าเนี่ย
แม่
มันทิ่มขึ้นมาเลยอะ แทงขึ้นมาเลยอะ
โอ้โห อีกไม่นานมันน่าจะงอกขึ้นมาใหม่นะ